การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเราไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูมุมมองจอเล็กๆของโน้ตบุ๊กกันนะ เดี๋ยววันนี้เราเทรดให้ได้ดูเลยนะคะ วันนี้เราปรับค่า จีบคว่ำจีบหงายเล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะออกออเดอร์ตาม จุดเหลืองนะ จุดเหลืองกับfollow นะ เดี๋ยววันนี้เจออะไรเดี๋ยวออกให้ชมเลย วันนี้นะคะ ขอ2 win ปิดงาน แล้วก็ถ้า loss 1นะคะ ปิดทันทีวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเริ่มหาออเดอร์กันเลยนะ เราจะออกตามสัญญาณเหลืองนะ ค่านี้เป็นค่านะคะ จีบคว่ำจีบหงายสั้น เดี๋ยววันนี้มา test ดูนะคะว่าเราจะ win ได้ไหมนะ ใช้ได้กับทุกตลาดนะ OTC ธรรมดาได้หมดเลยนะทุกคน วันนี้จอเล็กๆหน่อยนะคะ หน้าจอ โน้ตบุ๊กนะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน 100% นะคะ ฉะนั้นแล้ววางแผนการเทรดให้ดีนะ เราออกตามสัญญาณนะ เงื่อนไขเกิดนะ สัญญาณก็เกิดนะ สัญญาณเหลืองนะวันนี้นะ สัญญาณกล่องเหลืองนะคะ จริงๆแล้วจะมีคำว่า buy sell ด้วย แต่วันนี้ปิดไว้นะคะ ค่านี้กำลัง test เดี๋ยวให้สมาชิกเทรดง่ายๆได้ใช้กัน นี่สัญญาณมาละ รอค่ะ สัญญาณมาแล้วนะทุกคนนะ นี่ได้ราคานี้เดี๋ยวเรากดซื้อลง มีแนวอยู่นะ นี่แนวรับอยู่ตรงนี้ ถ้าย่อ ถ้าวิ่งขึ้นไปชนเหลืองนะ เดี๋ยวกดซื้อลงหรือตรงเส้นกิจนะ สัญญาณออกแล้ว แท่ง confirm แข็งแรง นิดนึง อีกรอบนึง อ่ะกดเลยค่ะทุกคนนะก็ถือว่าถึงแล้วนะถึงแต่ว่าราคาไม่ได้เวลาเราจะหมดก่อนจริงๆเขาวิ่งขึ้นถึงละลุ้นกันค่ะว่าสัญญาณกล่องเหลืองของเราเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงนะออเดอร์นี้นะถ้า ไม่รอดปิดคลิปค่ะนะคะ ถ้ารอดไปต่ออีกหนึ่งวันนี้ขอ2 win แค่นั้นเองนะโอเคลุ้นค่ะแต่ว่าแนวอย่างที่บอกมีปลายไส้แดงนะ ขอให้ต่ำกว่าจุดที่เราออกแค่นั้นละค่ะทุกคน ได้ไหม เฮ้ยนิดเดียว โอเค สวยค่ะทุกคนนะตามเงื่อนไขนี่มีแนวรับอยู่ใกล้ก็เลยนะ ได้ราคาดีกล่องเหลืองมานะคะแท่งต่อมาเราก็เลยกดซื้อลงนะโอเคไม่เป็นไรค่ะออเดอร์นี้เอ้ยอันนี้นะ แท่งคอนแข็งแรงได้อยู่นะทุกคนขอให้ย่อถึงเส้นเหลืองแล้วกันมาขอกินไส้มาทุกคนนะมีแนวอยู่นะจุดนี้มีแนวนะออกออเดอร์ตามกล่องเหลืองนะกล่องเหลืองโชว์แท่ง confirm สวยมานิดนึง ไป อ้าวค้างเฉยเลยทุกคน <laughs> อะไร อ่ะโอเคมาลุ้นกันค่ะมา แอปค้างนิดนึงนะทุกคนนะนี่ ราคาเราได้ดีนะเขาน่าจะต้องปิดต่ำกว่าจุดที่เราออกได้นะ MACD 2ค่าลงนะทุกคนนะกล่องเหลืองโชว์นี่กล่องเหลืองตรงนี้นะคะโชว์แล้วนะคะแท่ง confirm สมบูรณ์นะ จุดนี้เราก็เลยกดซื้อลงมาสวยๆ2 win ปิดเลยค่ะทุกคน โอเค ชนะ2ไม้ติดปิดงานค่ะนะคะเมื่อกี้ถ้าล็อตแรกนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อวันนี้นะชนะตามเงื่อนไขปิดตามนี้ใครอยากเรียนรู้เทคนิคเทรดง่ายๆนะคะสามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะหรือถ้าใครนะคะสมาชิกเทรดง่ายๆรอรับ ชุดใหม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวรอ อีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะโอเคค่ะเจอกันใหม่ค่ะ อีกนิดนึงนะใครอยากเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายหรือเทคนิคหลังจีบนะสามารถลงคอร์สจองเรียนตัวต่อตัวได้แล้วนะคะหรือถ้าใคร อยากได้โปรดีๆนะคะสามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะมีทั้งโปรอีบุ๊กนะคะแล้วก็ คลิปสอนเนาะทุกคนโอเคเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ